สวัสดีครับผม PGK นะครับวันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆนะครับที่ออกรถใหม่นะครับหรือว่ากำลังขับรถใหม่อยู่แล้วก็น้ำมันหมด เราต้องเข้าไปเติมน้ำมันแล้ว ดูวิธีนะครับว่าเราเข้าไปแล้ว เราจะไปเติมน้ำมันช่องไหนอะไรอย่างไรนะครับ เวลาเราเข้าไปนะครับให้แนะนำดูที่รถเรานะครับว่าฝาเปิด ถังน้ำมันเนี่ยอยู่ด้านไหน ของรถนะครับบางรุ่นจะอยู่ทางขวา บางรุ่นอยู่ทางซ้ายอย่างผม Jazz GK ครับผม ก็จะอยู่ถังน้ำมันนะครับฝาเปิดอยู่ทางซ้ายของรถนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราขับหาปั๊ม กันนะครับผม ก็แนะนำนะครับผมถ้าเกิด ตัววัดน้ำมันถึงขีดล่างสุดนะครับมันจะเขียนว่า E เนี่ย เลยไปสักนิดนึงอ่ะ ประมาณช่วงเนี้ย ขีด E นะครับแปลว่ารถเราจะวิ่งได้ไม่เกินประมาณ16กิโลเมตรโดยประมาณนะครับจะกะไม่ได้ 100% แต่โดยประมาณนะครับผม ก็ดูเอาไว้ตรงหน้าปัด ถังน้ำมันนะครับผม ตัว E เมื่อไหร่ไฟเตือนเมื่อไหร่เราต้อง หาปั๊มละ ต้องกะระยะ ให้ถูกนะครับ วันนี้ก็ ช่วงนี้น้ำมันลดครับผม ผมเติม แก๊สโซฮอล์ครับผม โซฮอล์ 95 ปกติน้ำมันจะประมาณลิตรละ26 27กว่าๆนะครับผมแต่ทุกวันนี้เหลือประมาณ18 19ต่อลิตรถือว่าถูกมากครับ เต็มถังประมาณ700โอ้โหไม่ไปไม่ทัน ครับผมก็เดี๋ยวเราเจอปั๊มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำมัน ที่ปั๊มปตท.กันนะครับผม ปั๊มน้ำมันปตท.ด้านหน้าเราครับผม ดูป้ายนะครับ น้ำมันวันนี้ลิตร 95โอ้โหไม่เปิดราคาด้วยจ้า ไม่รู้ราคาเลยปั๊มนี้95แล้วต้องดูนะครับ95แล้วช่องนู้นช่องกลาง โอเคเนี่ยครับ ถังน้ำมันอยู่ทางซ้ายนะครับ เราก็วนมาทางซ้ายเลยกะ เอา ถังน้ำมันพอดีกับหัวปั๊ม95เต็มถังครับผม
95เต็มถังนะครับ
ครับ ดับเครื่องด้วยนะครับ ดับเครื่องเปิดฝาน้ำมัน อันบนนะครับอันล่างฝากระโปรงหน้าอันบน เป็นรูปถังน้ำมัน ลิตรละ 18.30 นะครับ หมดไป330 บาท
330ครับ
ครับผม สตาร์ทได้เลยครับเติมเสร็จ ครึ่งถัง330 บาทครับผม แล้วเกิดใครใช้ Jazz GK แนะนำ95ครับผมใช้ดี เครื่องไม่กระตุก ครับ
ผมครับ
ครับผม ครับไม่ยากครับผมสำหรับมือใหม่ ขับมาเติมน้ำมันเองออกรถใหม่ๆเงี้ยไม่ต้องกลัวครับผมบางคน กลัวประมาทนะครับไม่ต้องกลัวไม่ยุ่งยากครับ เติมเสร็จแล้วก็ออกมาได้เลย ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆ ที่ หาวิธี การเติมน้ำมันหรือว่าหาฝาเปิดถังน้ำมันไม่เจอนะครับผม ก็เข้ามาดูที่คลิปได้นะครับหรือว่าพิมพ์ สอบถามร่วมพูดคุยกันได้นะครับผม ที่ช่อง PGK เราที่คลิปนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบ ครับขอบคุณครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ